ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะทดสอบการเดินทางระยะไกล โดยเราจะดูว่า รถคันนี้เนี่ยสามารถขับระยะไกลแล้วประหยัดได้แค่ไหน วิธีการก็คือเราจะขับด้วย Ev ให้หมดก่อน ตอนนี้เราชาร์จแบตไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบตเตอรี่เราชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเนี่ยเราก็มีอยู่ เต็มนะครับ เมื่อวานเราเติมมาเต็ม แต่ก็อาจจะใช้ไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจุดประสงค์เราเนี่ยเราต้องการขับโดยใช้แบตเตอรี่ให้หมดก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะใช้น้ำมัน ระยะทาง ก็จะประมาณ ร้อยกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตรเศษๆนะครับ ขาไปแล้วก็จะขับไปแบบนี้ทดสอบไป พอถึงที่หมายเนี่ยคือจังหวัดชลบุรีนะครับ เราก็จะค้างหนึ่งคืน เราก็จะชาร์จไฟให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็วิ่งกลับ ก็ผลออกมาเนี่ยจะประหยัดได้แค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ เวลานะคะที่เรากำลังจะออกเดินทางค่ะ เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบค่ะ อ่า นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะออกเดินทางไปอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ โดยมีผู้โดยสาร สาม หลับเลย และ น้องหมา หาวนะคะ อ่ามีขนมไปด้วย ก็จะมีเสบียงด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องหมาด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ชีวิตนะคะ คนสามหมาสี่เช่นเดิมนะคะ เพราะนั้นเราก็จะมีการแบกสัมภาระไปแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าไปค้างนานเหมือนคราวทริปแรกนะคะ ก็ไม่ต้องมีสัมภาระ ที่เป็นอุปกรณ์หนักสักเท่าไหร่นะคะ
ก็มีกระเป๋าเดินทางครับ มีกระเป๋าเดินทางคนละใบ แล้วก็
ค่ะ
มีสัมภาระของน้องหมานิดหน่อย
<laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมด Ev ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ Ev แล้ว
ที่จอขึ้นเป็นโหมด Ev
Ev เป็นสีเขียวติดนะคะ และที่หน้าจอ
ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ว่า Ev แล้วนะครับ เราจะขับ Ev ให้หมดก่อน โอเคครับ
นี้นะคะ ตอนนี้เราเซต
เซตระยะทางสะสมนะครับ กดโอเคไว้ค้างไว้จะเป็นที่เซตไว้ที่ศูนย์เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด เราจะไปไปไปดูอีกทีที่หมายปลายทางเลยนะครับ ส่วนระยะทางที่เป็นปัจจุบัน current เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไปจอดรถระดับเครื่องเนี่ย มันก็จะสักพักหนึ่งมันจะหายไป เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาระยะทางสะสมชัวร์ไว้ก่อน โอเคนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วเราไปเลยนะครับ
พร้อมแล้ว Let's go go <laughs> ไปค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะทดสอบโดยการขับรถด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะ ให้หมดหรือว่าใกล้หมดก่อนนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะขับด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าการขับไปชลบุรีนะคะ ซึ่งก็คือเป็นจังหวัดที่เราสามารถที่จะเดินทางเนาะไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออใกล้กรุงเทพด้วยด้วย ก็ดูซิว่ารถคันนี้จะประหยัดได้สักเท่าไหร่นะคะเราก็อยู่บนเส้นทางที่จะเดินทางไปชลบุรีแล้วนะคะ เราเซตตัวความเร็วนะคะ Cruise Control Cruise
Adaptive Cruise Control เราเซตไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าเป็นไฟแดงเราเบรกหน่อย ผมไม่มีรถข้างหน้าเลย ไม่มีรถให้เราช่วยเบรกเลย เบรกเอง
โอเคค่ะ ก็เป็น
อากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ ห้าโมงจะหกโมงแล้ว เราเปิด ม่านสรุปเพื่อจะได้เห็นแสง ยามเย็นกันหน่อยครับ
ว้าว
มีแล้วก็ใช้ประโยชน์ซะหน่อย
มันได้ feel มากเลยค่ะ <laughs> ชอบอ่ะ
โอเค ไฟเขียวแล้ว เดินทางต่อ
นะคะ แล้วก็เซตความเร็วนะคะ อยู่ที่พยายามไม่อยากให้เกิน เก้าสิบ นะคะ ลองดูค่ะว่าเราจะไม่ใช้ความเร็วโดยปกตินิสัยของคนขับเนี่ย <laughs> ปกติร้อย ร้อยยี่ ร้อยขึ้นร้อยอัพตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เส้นทางที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาง เราไม่ได้ไปทางมอเตอร์เวย์นะคะ เราจะไปทาง
สุวินทวงศ์
แปดริ้ว สุวินทวงศ์
เข้าแปดริ้ว
เข้าแปดริ้ว
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอพนัสนิคม เพราะว่าปลายทางของเราเนี่ยไม่ได้ลงลึกไปในตัวเมืองชลบุรี จุดหมายปลายทางเราจริงๆก็คืออำเภอพนัสนิคม
อ่า
ซึ่งมันก็อยู่ในพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราอะครับ เราก็ต้องวิ่งไปทางเส้นนั้นจะใกล้และสะดวกกว่า
แล้วก็อีกแล้วก็อีกอย่างนะคะ คือตอนนี้เส้นแปดริ้วนะคะเอ่อทำธนะทำทางทำถนนเนาะเสร็จแล้วด้วย สมัยก่อนเนี่ยเราจะวิ่งอ้อมนิดนึงเนาะเข้ามอเตอร์เวย์เพราะว่าเส้นนั้นเนี่ยรถติดมากเพราะว่าเขาทำถนนนะคะรถติดมากๆเลยก็เลยไม่ได้วิ่งเส้นนั้น ตอนหลังเนี่ยเส้นนั้นเนี่ยเริ่มดีแล้วใช่สุนทวงเริ่มดีมากๆแล้วนะคะ
เส้นสุวินทวงศ์
ก็ทำให้เราเดินทางเส้นนี้ได้โดยที่ไม่ต้องอ้อม แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินค่าทางด่วนด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครนะคะ เคยเลี่ยงต้องเลี่ยงเส้นทางแบบแบบเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่าเส้นสุวินทวงศ์เส้นด้านหลังเนี่ยที่ว่าไปทางฉะเชิงเทราเนี่ยนะคะ ตอนนี้ถนนเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะเผื่อใครกลัวเหมือนกันเนาะแล้วแบบเลี่ยงที่จะไม่วิ่งเส้นนี้ตอนนี้คือสามารถวิ่งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูตามทางนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบันทึกการเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มจะมืดแล้วนะคะ ขับมาได้สักพักแล้ว แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังวิ่งได้อีก สามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ อย่างที่บอกไปนะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เย็นวันเสาร์ การจราจรก็ติดขัดนะ อาจจะแบบว่าบางคนก็เลิกงาน เพราะว่าทำงานวันเสาร์ บางคนก็ออกมาพักผ่อนหาอะไรทาน เพราะเนื่องจากเป็นวันหยุด ซึ่งก็คือวันเสาร์เนี่ยมักจะรถติดนะคะ สังเกตมาทุกๆเสาร์เลย เดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านไปทางสายไหมเนาะค่ะ เส้นนั้นเนี่ยก็รถติดมากเลยนะ <laughs> โอ้ก็จะถ่ายให้ดูว่าเอ่อเนี่ยเราขับมา Ev ล้วนนะ แต่ว่าด้วยสภาพการจราจรเนาะมันก็มีผลนะคะ กับการใช้ไฟใช้พลังงานต่างๆเนาะเนี่ยจะมีของทานเยอะ เดี๋ยวแวะหาอะไรทานแถวนี้ ทานอะไรดีคะ ตอนนี้นะคะก็วิ่งอยู่บนถนน
สุวินทวงศ์
สุวินทวงศ์แล้วนะคะ แบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ไม่สามารถวิ่งได้ด้วยโหมด Ev แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมด normal แล้วค่ะ ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันแล้ว เอ่อ ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะวิ่งมา ห้าสิบเก้า กิโลค่ะ เนื่องจากว่าเราวิ่งด้วยไฟฟ้ามานะคะ average consumption เราเพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อสักครู่ใช่ไหม มันก็เลยเป็น สองร้อย กิโลเมตรต่อลิตรเลย <laughs> อ่าฮะ ตอนนี้วิ่งด้วยโหมด normal แล้วนะคะ ลองดูเปิดที่หน้า หน้า หน้ารูปรถหน่อยค่ะ จะได้เห็นว่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงาน เพราะว่าไฟหมดนั่นเองนะคะ โอเค เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะคะ อ๋อ มีการชาร์จไฟกลับมานิดนึงนะคะ ก็คือแบตก็อาจจะมีขึ้นมาบ้างจากการชาร์จไฟกลับค่ะ เดี๋ยวเมื่อเราถึงปลายทางนะคะ เราจะบันทึกการเดินทางอีกทีนะคะ ขับมาสักพักนะคะ ระบบนะคะ ก็ได้มีการรีเจนไฟกลับนะคะ ชาร์จไฟกลับ มาขึ้นมาที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนสุวินทวงศ์เหมือนเดิมนะคะ วิ่งมาเกือบ แปดสิบ โลแล้วค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่โหมด auto เพราะตั้งแต่รถใช้ Ev หมดเนี่ยใช้ไฟฟ้าหมดก็ตัดมาเป็นโหมด normal คือตั้งเป็นโหมด normal แล้วก็การชาร์จไฟกลับก็เป็นแบบ auto รถก็เลยมีการชาร์จไฟกลับมาอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า กิโล ก็เป็นแบบระบบไฮบริดธรรมดาทั่วไปที่ว่ามีการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้เชื้อเพลิงไปด้วย ความเร็วเราก็ตั้งไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่เราออกเดินทาง
ไม่เห็นนะคะ <laughs> คือรู้ว่ามันไม่เห็นเพราะว่าเคยทำหลายทีแล้ว แต่ก็ทำมาเผื่อว่าพี่จะยกสองนิ้วค่ะ <laughs> แล้วก็ยกจริงๆด้วย อันนี้คือถนนสุวินทวงศ์ที่จะเข้าแปดริ้วฉะเชิงเทรานะคะ เนี่ยถนนดีแล้วนะคะ ใครจะเดินทางไปทางนี้นะคะ ก็เลือกเส้นทางนี้ได้เลยเขาทำถนนเสร็จแล้ว ตอนนี้มีการชาร์จไฟกลับมานะคะ เพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็เท่ากับว่าระบบเนี่ยเขาจะชาร์จไฟกลับเรื่อยๆนะคะ ความเร็วที่เราที่เราวิ่งอยู่นะคะ ก็คือวิ่งอยู่ที่ เก้าสิบ เห็นไหมคะ ที่เราเซตตัว cruise control ไว้นะคะ เก้าสิบ ก็คือมันก็จะเห็นไหมคะว่าความเร็วจะค่อนข้างนิ่ง ก็คือนิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราวิ่งด้วยความเร็วที่คงที่นั่นเองค่ะ ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ค่ะ เท่ากับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นระยะระยะเนาะ ถึงจะเพิ่มนิดหน่อย แต่คือก็เท่ากับว่ามีการชาร์จไฟกลับให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราถึงที่หมายแล้วเราจะบันทึกการเดินทางอีกครั้งค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ว้าว <laughs> ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาตรงเข้าเมืองแปดริ้วใช่ไหมคะ ตรงทางแยก เมื่อสักครู่มาทาง ฉะเชิงเทราแล้วนะคะ การชาร์จไฟกลับก็ขึ้นมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว้าว แต่ถึงแม้ว่าจะมีการชาร์จไฟกลับเข้ามานะคะ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นโหมด Ev นะคะ เราก็ยังขับด้วยโหมด normal ค่ะ อ่ะ เพราะว่าเราทดสอบแล้วว่าโอเค เราขับมาจนให้ Ev หมดเนาะ แล้วเราก็จะขับต่อด้วยโหมด normal นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกลับเมื่อขับมาเป็นโหมด normal เนี่ย ก็มีการชาร์จไฟกลับบ้างนะคะ เล็กน้อย เราก็จะปล่อยให้ไฟเนี่ย มันขึ้นหรือว่ามีการชาร์จไฟกลับอยู่แบบนี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนโหมดให้เป็น Ev แต่อย่างใดค่ะ ก็ขับด้วยโหมด normal นะคะ จนกว่าจะถึงที่หมายเลยค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโล ระหว่างทางเนี่ยก็มีการ คืนไฟกลับให้กับแบตเตอรี่ สูงสุดเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว แบตเตอรี่เหลืออยู่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ เราขับ โหมด normal มาตลอดตั้งแต่แบตเตอรี่หมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณ ห้าสิบ กิโลเศษที่ผ่านมา เดี๋ยวไปดูตรงที่หมายครับ จะ รู้ว่าทริปนี้ขามาเนี่ย สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปเท่าไหร่ แล้วก็ไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเวลา สองทุ่มห้าสิบเอ็ด นะครับ เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับ วิ่งมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม กิโลครับ ความสิ้นเปลืองของน้ำมันก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนไฟฟ้าก็ สิบ กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลเมตร เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะดูว่าเราขับกลับ เดี๋ยวคืนนี้เราชาร์จไฟให้เต็ม แล้วก็ขับกลับแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะโหมดนี้อีกหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทดสอบโหมดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็น วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้า ก็ใกล้จะ แปดโมงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ แบตเตอรี่เมื่อคืนเนี่ยใช้ไว้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ น้ำมันก็เหลืออยู่ วิ่งได้อีก สี่ร้อยหกสิบเก้า กิโล เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการขับเหมือนเดิมครับ ระยะทางกลับกรุงเทพเนี่ยร้อยกว่ากิโล ก็จะ ขับด้วย Ev ล้วนให้หมดซะก่อน แล้วที่เหลือก็จะเป็นใช้น้ำมันไปนะครับ ก็ปล่อยให้รถทำงานไปในโหมด normal แล้วดูซิว่าเราขับแบบนี้ในเวลากลางวัน เมื่อคืนทำมาแล้วในเวลากลางคืน ดูซิว่าความประหยัดเป็นยังไงนะครับ average consumption นะครับ ความสิ้นเปลืองเฉลี่ยของน้ำมันกับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไง ประหยัดแค่ไหนนะครับ จะได้ตอบโจทย์ของผู้ใช้รถที่กำลังสนใจอยู่ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น Ev mode ก่อนนะครับ กดตรงนี้ อ่า หน้าจอเปลี่ยนเป็น Ev mode แล้วครับ อ่า ไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวดูนี่ ดาราครับ อ่า นี่ดาราหน้ากล้องครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ
เดี๋ยว วันไหนว่างๆพาเข้าเที่ยวกรุงเทพเลยนะ
<laughs>
โอเค บ๊ายบาย
อันนี้ก็มี ดาราหน้ากล้องมาคอยส่งด้วย บ๊ายบาย
อันนี้เป็น ทางที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้เข้ามาก็มืดแล้ว ก็อาจจะมองไม่เห็นทางค่ะ อันนี้ใช้ภาพตอนเวลากลางวัน คือนะคะชาร์จไฟเอาไว้เต็มนะคะ เป็นที่เรียบร้อยเพื่อทดสอบโหมด Ev กลับบ้านเหมือนเช่นเดิมนะคะ วิธีการเหมือนเมื่อคืนนะคะ ก็คือว่า จะขับ Ev Mode ไปให้จนหมดเลยค่ะ
ขับ Ev Mode ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเหมือนเดิม
ค่ะ เราก็บันทึกอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายค่ะ ระยะทางก็คงประมาณเดิมค่ะ ร้อยกว่าโล ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเนี่ยถ้าเราปรับลองปรับนะคะ แล้วก็หาวิธีการใช้ เทคนิคการใช้หรือการปรับเปลี่ยนการใช้ในแต่ละทริปที่แบบ ประยุกต์เอาเองอะนะคะ ว่าเออวันนี้เราจะไปที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนเป็นใช้โหมดอะไรดีอะไรดีอะไรเงี้ย เมื่อเมื่อเราแบบใช้ไปเรื่อยๆเรามีความเข้าใจในแต่ละโหมดเนี่ย เราก็จะได้เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ
คือเราทดสอบให้เห็นน่ะหลายๆแบบแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา
ค่ะ
แล้วก็ทั้งคลิปนี้ก็อีกแบบหนึ่งคือใช้ Ev ให้หมดระยะทางไกลๆแล้วถึงจะมาใช้น้ำมัน ทั้งหมดทั้งทั้งหลายๆแบบเนี่ยก็เอามาดูว่า เราจะปรับ ในการใช้จริงๆเนี่ยเอาแบบนั้นแบบนี้มาผสมกันแล้วแต่สถานการณ์ก็จะทำให้ ใช้รถได้ประหยัดขึ้น
อืม
นะครับจะได้ไม่เราไม่ได้ฟิกว่าต้องใช้แบบนี้ตลอดใช้แบบนี้ตลอดแต่เราทดสอบให้ให้เห็นทุกๆแบบ ขับไกลๆแบบนี้ขับใกล้ๆแบบนี้อะไรเงี้ยแตกต่างกันทุกแบบเลย มาพิจารณาใช้ดูครับ
ค่ะ แต่จะบันทึกการเดินทางไปเรื่อยๆเช่นเดิมค่ะ ตอนนี้อยู่บนถนนเส้นไหนคะ สุวินทวงศ์อะค่ะ
สุวินทวงศ์ครับ
ค่ะ มาอยู่ที่สุวินทวงศ์แล้วนะคะ ตอนนี้ แบตเตอรี่นะคะ เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่ง Ev ล้วนเนี่ยนะคะ ได้อีกประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้วิ่งมาแล้วนะคะ
สามสิบเก้ากิโล
ค่ะ
เศษ
เกือบ เกือบ สี่สิบ โลแล้วนะคะ
แบตเตอรี่ล้วน
วิ่งไปด้วยโหมด Ev ล้วนๆค่ะ เดี๋ยวดูว่า Ev จะวิ่งได้ถึงประมาณไหนเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะวิ่งต่อด้วยโหมด normal ปกติค่ะ รถค่อนข้างเยอะนะคะ หนาแน่นพอสมควร วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ ริมทางแถวๆนี้นะ ถนนสุวินทวงศ์เนี่ย เมื่อกี้เนี้ยเห็นมาตลอดทางเลยมี ร้าน มะพร้าวขายเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้เห็น ร้านที่ขายมะพร้าวน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ น่าจะมาจากข่าวดัง <laughs> ถนนเส้นนี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยทำถนนทำทางนี่ไม่ค่อยมีใครอยากวิ่งมาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถนนแล้วก็ทางเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีรถบรรทุกเยอะอยู่เช่นเดิมค่ะ เลยเรามาพนัสนิคมเนาะก็เลยแบบไม่เข้ามอเตอร์เวย์นะคะ ตรงนี้จะได้ไม่ต้องอ้อมออกไป มีลูกตาลขายด้วยนะ เดี๋ยวแวะซื้อลูกตาลไหมคะ พี่ชอบกินลูกตาลนี่ นี่เดี๋ยวกลับไปทำลูกตาลลอยแก้วให้นะ <laughs> เอาไหมเนี่ย ร้านไหนมี มาดูแบตหน่อยค่ะ แบตเนี่ยเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใกล้ละ ใก <laughs> ล้จะหมดละ วิ่งได้อีก สิบเจ็ด กิโลค่ะ เรายังอยู่โหมดเดิมนะคะ คือโหมด Ev ล้วนค่ะ ตอนนี้นะคะเราขับมาแบตเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ยังอยู่บนถนนสุวินทวงศ์เช่นเดิมนะคะ แบตตอนนี้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมหน้าจอมันจะบอกว่า exit นะคะ from Ev mode ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็น auto แล้วเห็นไหม auto charge mode แล้วนะคะ ก็ไม่ใช่โหมด Ev แล้วนะคะ เครื่องเนี่ยจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อแบตเตอรี่เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระยะทาง ศูนย์ กิโลนะคะ ก็คือมันเขาจะออกให้จากโหมด Ev เลยนะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นปกตินั่นเองนะคะ วิ่งมานะคะ ได้ หกสิบ ประมาณ หกสิบสาม กิโล หกสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ก็คือในโหมด Ev ตอนนี้เริ่มขับด้วยโหมดปกติแล้วนะคะ normal แล้วก็การชาร์จไฟกลับแบบปกติแล้ว เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ไปที่เท่าไหร่นะคะ จากการขับด้วยโหมด Ev ให้หมดก่อนลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ไฟก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังอยู่บนถนนสุวินทวงศ์เช่นเดิมค่ะ
อืมไม่ชะลอตัว
มาดูแบตมีการชาร์จไฟกลับเล็กน้อยค่ะ ระหว่างที่เราวิ่งไปด้วยแบบ normal hybrid อะนะคะ ก็มีการชาร์จไฟกลับมาอืม รถติดเนาะ
ถนนแจ้งวัฒนะเนาะ
อืม มีการชาร์จไฟกลับมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งมาเกือบร้อยโลแล้วค่ะ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง โลนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ สี่สิบจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
แสดงว่ากลับได้แล้ว
แล้วเราก็เลี้ยวออกมาทางถนนวิภาวดีค่ะ
วิ่งมาเก้าสิบแปดกิโลแล้ว
อืม เก้าสิบแปดกิโลแล้ว
ความสิ้นเปลืองเฉลี่ยตอนนี้น้ำมัน สามสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ไฟฟ้า สิบสองจุดแปด กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโล ก็คือประหยัดนะครับ ก็เกือบร้อยกิโลแล้วเนี่ยตีสักร้อยกิโลก็
อืม
สามสิบกว่ากิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ไปเติมไปไปชดเชยกับค่าไฟสัก
อืม
ไม่กี่บาท
ใช่ ยังไงก็ถูกกว่าการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราน่าจะวิ่ง ร้อยกว่าโลแหละกว่าจะทำธุระเสร็จแล้วก็ถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวจะบันทึกการเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตั้งแต่ออกเดินทางมาจากชลบุรีเนี่ยระยะทางก็ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ความสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงก็ สามสิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร แบตเตอรี่ สิบจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ ต่อร้อยกิโลเมตร ทีนี้ในขานี้คือขากลับจากเมื่อวานนะครับ ระยะทางก็จะพอๆกับเมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แวะที่โรงเรียนของลูกนะครับทำธุระตรงนั้น ก็จะถือว่าเป็นการจบคลิปที่ตรง ตรงจุดหมายปลายทางตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางจะได้ใกล้เคียงกันกับ ตอนขาไป แล้วก็ เราใช้ การขับจากต่างจังหวัดเข้าสู่เมือง โดยใช้ Ev ให้หมดก่อนนะครับ ใน หกสิบ กิโลเมตรแรก หลังจากนั้นก็ ขับด้วย โหมด normal หรือ hybrid มาตลอดครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างของความสิ้นเปลือง ว่าเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวไปถึงที่หมายแล้วจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับ วิ่งจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับ ขากลับเที่ยวนี้วิ่งมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก กิโลเมตร ครับ ความเร็วโดยเฉลี่ย ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสิ้นเปลืองนะครับ น้ำมันอยู่ที่ สามสิบจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ไฟฟ้า สิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลเมตรครับ อันนี้คือขับจากขับจากต่างจังหวัดเข้าเมืองนะครับ โดยเราใช้โหมด Ev ให้หมดก่อน แล้วก็เป็นไฮบริดในเมืองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อวานเราขับจากในเมืองออกต่างจังหวัด เมื่อวานเราใช้โหมด Ev ในเมืองจนหมดนะครับ แล้วก็วิ่งไฮบริดออกต่างจังหวัดโล่งๆเลยนะครับ ก็แตกต่างกันในเรื่องของสภาพการจราจร สำหรับ ความ สิ้นเปลืองทั้งสองเที่ยวนะครับ เที่ยวไปและเที่ยวกลับโดยรวมแล้วเนี่ย เราวิ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วโดยเฉลี่ยทั้งสองเที่ยวไปกลับเอามาเฉลี่ยกันเนี่ย สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรก็คือน้ำมันนะครับ ส่วนไฟฟ้าก็ สิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นตารางให้ดูนะครับว่าเราขับด้วย Ev โหมดล้วนๆให้หมดก่อน แล้วก็ที่เหลือเป็นไฮบริดนะครับทำให้ดูทั้งสองเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวกลับนะครับ รถคันนี้เนี่ยประหยัดแค่ไหนยังไง โดยระยะทางเนี่ยมากกว่า ร้อย กิโลเมตร จะได้เอาไปพิจารณาใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันของผู้ใช้เองนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ